สวัสดีครับ เบียร์จากร้าน Chiarapan Books นะครับ ร้านหนังสือสอนตัดเสื้อสตรีและเสื้อเด็กชุดนพเก้านะครับ ก็มีข่าวดีที่น่าตื่นเต้นนะครับ มาแจ้งลูกค้าทุกท่านนะครับ นั่นก็คือเล่มที่ แปด เรื่องเสื้อชุดไทยนะครับ เล่มที่อยู่ในมือเบียร์นี้นะครับ ซึ่งเล่มนี้นะครับห่างหายจากร้านเราไปนานพอสมควรเลยนะครับ เป็นเล่มที่ขายดีมากนะครับ โดยเล่มนี้นะครับก็ขายหมดไปเป็นปีแล้วนะครับ แล้วก็ยังไม่มีวี่แววว่าอาจารย์ Chiarapan Books จะมีการให้จัดพิมพ์ใหม่ขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งนะครับ ซึ่งมีลูกค้าหลายท่านรอเล่มนี้ค่อนข้างเยอะมากนะครับ เพราะว่าเล่มนี้เนี่ยสอนละเอียดมากในการตัดเสื้อชุดไทยนะครับ ซึ่งสมัยนี้เนี่ยเริ่มกลับมาเป็นที่นิยมอีกครั้งหนึ่งนะครับ ตั้งแต่ยุคอเจ้านะครับ ก็เสื้อชุดไทยได้รับความนิยมมากนะครับ แล้วก็มีหน่วยงานหลายหน่วยงานนะครับ ก็รณรงค์นะครับให้แต่งกายในเสื้อชุดไทยกันด้วยนะครับ แล้ววันนี้ก็ได้รับข่าวดีนะครับ เมื่ออาจารย์เจียรพันธ์ท่านอนุมัตินะครับ ให้มีการจัดพิมพ์เล่มที่ แปด เรื่องเสื้อชุดไทยอีกครั้งหนึ่งในปี สองพันยี่สิบ นี้นะครับ และณเวลานี้เนี่ยก็อยู่ในขั้นตอนของการผลิตแล้วนะครับ โดยจะใช้เวลาอีกอย่างน้อยเนี่ยก็ประมาณ หนึ่ง เดือนนะครับ ซึ่งคาดว่าจะเสร็จพร้อมส่งให้ลูกค้าทุกท่านที่จองไว้นะครับ ประมาณสิ้นเดือนกรกฎาคมโดยประมาณนะครับ อาจจะเร็วช้ากว่านี้นิดหน่อยนะครับ ขึ้นอยู่กับกระบวนการจัดพิมพ์นั่นเองนะครับ เพราะว่าเมื่อเราพิมพ์เสร็จแล้ว เราจะต้องมาหุ้มปกหนังเดินทองอย่างดีเหมือนเดิมนะครับ ซึ่งขั้นตอนนี้อาจจะต้องใช้เวลานิดนึงนะครับ เพื่อความสวยงาม เพื่อความคงทนและเพื่อเป็นคอลเลกชันให้ลูกค้าได้เก็บสะสมนั่นเองนะครับ โดยวันนี้นะครับ ลูกค้าหลายท่านก็คงอยากทราบนะครับ ว่าแล้วเล่มแปดชุดไทยเนี่ยมีการสอนในเรื่องอะไรบ้างนะครับ ซึ่งเราจะรีวิวกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ เมื่อได้หนังสือมาแล้วนะครับ แต่วันนี้เนี่ยเบียร์จะพาลูกค้าทุกท่านนะครับ ไปชมพรีวิวกันก่อนนะครับ ว่าเล่มแปดชุดไทยมีสอนอะไรกันบ้างนะครับ โดยเล่มที่พรีวิวจะเป็นเล่มเก่านะครับ ที่เบียร์เคยทำไว้แล้วนะครับ โดยเล่มนี้อาจจะดูเก่านะครับ เพราะว่าเคยใช้เล่มเก่ามาทำไว้นะครับ ส่วนเล่มใหม่เมื่อพิมพ์เสร็จแล้วนะครับ เบียร์จะมีการรีวิวกันอีกครั้งหนึ่งอย่างแน่นอนนะครับ เพราะว่าหลายอย่างคงเปลี่ยนไปนะครับ ในรูปแบบของปกนะครับ ซึ่งเราทำหนังใหม่ แล้วก็ในรูปแบบของกระดาษ ซึ่งแน่นอนว่าต้องขาวจั๊วสะอาดสะอ้านตาอ่านได้ง่ายแน่นอนนะครับ โอเคครับ ได้เวลาแล้วเดี๋ยวเราไปชมกันเลยดีกว่านะครับ ว่าเล่มแปดเรื่องเสื้อชุดไทยนั้นมีอะไรกันบ้างครับ
ครับโดยวันนี้เบียร์จะมารีวิวหนังสือเรื่องเสื้อชุดไทยนะครับ ซึ่งเป็นเล่มที่ แปด ของชุดนพเก้านะครับสำหรับหนังสือนะครับ ภายนอกเราก็เหมือนกับทุกเล่มนะครับ นั่นก็คือหุ้มด้วยปกหนังนะครับ อักษรเราเดินทองอย่างดีเลยนะครับ ทีนี้มาดูเนื้อหากันนะครับ สำหรับเนื้อหานะครับผม ลองดูที่สารบัญนะครับ จะเห็นได้ว่าสารบัญนะครับก็จะมีเป็นเรื่องชุดไทยนะครับมีประวัติการแต่งกายของไทยตั้งแต่อดีตเลยนะครับจะมีสมัยไทยมุงสมัยน่านเจ้าเชียงแสนลพบุรีศรีวิชัยอยุธยากรุงธนรัตนโกสินทร์นะครับมีเสื้อแบบประยุกต์นะฮะมีเรียนการสร้างแบบตัดเย็บเสื้อชุดไทยพระราชนิยมด้วยนะครับชุดไทยเรือนต้นชุดไทยจิตรลดาและซิ่นสำเร็จนะครับชุดไทยอมรินทร์ชุดไทยบรมพิมานชุดไทยดุสิตนะครับโอ้โหเล่มนี้ เนื้อหาแน่นมากเลยนะครับมีชุดไทยจักรีทั้งสามแบบนะครับมีชุดไทยศิวาลัยชุดไทยจักรพรรดิมีเทคนิคนะครับการปักเสื้อชุดไทยแล้วก็อุปกรณ์การประกอบการปักนะครับและมีวิธีปักด้วยนะครับทั้งวิธีปักด้วยลูกปัดหรือลูกปัดเม็ดยาวหรือลูกปัดปล้องอ้อยนะครับวิธีปักด้วยเลื่อมขนาดเล็กและใหญ่ปักด้วยมุกเม็ดกลมมุกหยดน้ำและมุกเม็ดข้าวสารนะครับมีเทคนิคการปักเสื้อชุดไทยดุสิตนะครับการปักสบายกรองทองการปักสบายชุดไทยจักรีไทยจักรพรรดินะครับ และมีการตัดเย็บเสื้อแบบประยุกต์นะครับทั้งสี่แบบเลยนะครับ นี่นะครับ เนื้อหาแน่นมากเลยนะครับมีเทคนิคการปักรองเท้าสตรีด้วยนะครับและกระเป๋าถือ นะครับผมเนื้อหาภายในนะครับก็นี่นะครับ อันนี้จะเป็นประวัตินะฮะ ชุดไทยแบบไทยจักรีแบบไทยดุสิตนะครับนี่นะครับนี่จะมีวิธีสร้างนะครับหน้าที่ผมเปิดให้ดูเป็นวิธีสร้างแบบตัดซิ่นไทยเรือนต้นนะครับนี่นะครับเนื้อหาจะเป็นประมาณนี้นะครับลูกค้าจะเห็นได้นะครับว่ามีแบบและมีคำอธิบายอย่างละเอียดนะครับวิธีการสร้างแบบต่างๆนี่นะครับ นี่นะครับเนื้อหาแน่นมากเลยนะครับ เปิดมาจนถึงหน้าสุดท้ายนะครับ หน้าสุดท้ายเราจะเห็นได้ว่าเนื้อหามีทั้งหมดสามร้อยสิบสี่หน้านะครับ อัดแน่นอยู่ในหนังสือเล่มแปดนี้นะครับเล่มเดียวครับผม
เป็นยังไงกันบ้างครับ เล่ม แปด เรื่องเสื้อชุดไทยนะครับ ก็จบลงเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับการพรีวิวหนังสือให้ลูกค้าทุกท่านได้ทราบเบื้องต้นกันก่อนนะครับ แล้วเมื่อเล่ม แปด ชุดไทย พิมพ์เสร็จเมื่อไหร่ เบียร์จะทำการรีวิวให้ดูกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ส่วนราคาจำหน่ายจะอยู่ที่ ห้าร้อย บาทถ้วนนะครับ ค่าส่งแล้วแต่โปรโมชั่นและจำนวนเล่มนะครับ ซึ่งลูกค้าสามารถสอบถามรายละเอียดทั้งราคาและค่าส่งนะครับ ยอดโอน ยอดชำระนะครับ และวิธีการจัดส่งได้ตามช่องทางที่หน้าจอได้เลยนะครับ สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนนะครับ แล้วพบกันใหม่รีวิวหน้านะครับ สวัสดีครับ